สวัสดีครับพบกับผมนะเบบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ ทักทาย เอฟ ซี นะครับยามบ่ายๆแบบนี้นะครับทุกท่านนะครับ โอเคครับ คลิปนี้นะครับที่แมงกาบี้ได้ นะครับออกมาทำคลิปนะครับ ก็มี เอฟ ซี นะครับหลายท่าน ทักเข้ามาในคอมเมนต์นะครับ เเขาคิดว่าผมนะเป็นโรคหรือเปล่าทำไมถึง ผอมลงเยอะนะครับ คลิปนี้นะครับแมงกาบี้ก็มีคำตอบให้กับ เอฟ ซี ที่ สงสัยเรื่องรูปร่างผมนะครับ จริงๆนะครับที่แมงกาบี้นะครับรูปร่างเนี่ย ผอมลงใช่ไหม นะครับคือเมื่อสองปีที่แล้วหรือปีที่แล้ว แมงกาบี้นะครับอ้วนมาก ต้องยอมรับว่าตัวเองปล่อยเนื้อปล่อยตัวจน จนอ้วนมากๆนะครับจนทำให้สุขภาพเริ่มเริ่มมีปัญหา นะครับมีหลายอย่างที่ เอ่อ ที่เราคิดว่า เวลาเราอ้วนแล้วเนี่ย บางสิ่งบางอย่างมันไม่เหมือนเดิม นะครับ อันดับแรกเลยการการเดินหรือ อ่าความคล่องตัวมันไม่มี นะครับ พอนั่งไปแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยจะอยากจะลุกเพราะว่าน้ำหนักเราเยอะเราต้อง ค่อยๆพยุงตัวขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม นะครับ มันต่างจากที่เราผอมลงแล้วรูปร่างสมส่วน จะลุกตอนไหนหรือว่าจะ ทำอะไรตอนไหนปุ๊บมันคล่องตัวมันไม่ต้องแบบ มันไม่ต้องคอยพยุงค่อยๆอย่างเงี้ยนะครับคือจะลุกก็ ลุกได้เลยเพราะว่ามันไม่ได้หนัก นะครับเนี่ยคือข้อดีที่เราลด ลดหุ่น ให้รูปร่างเราเนี่ยได้สมส่วนไม่มีไขมัน ที่สะสมเยอะจนเกินไปนะครับก็ต้องบอกกับ เอฟ ซี ว่าผมไม่ได้เป็นโรคอะไรนะ นะครับ ผมผมไม่ได้ป่วย นะครับ ผมผมไม่ได้ป่วยครับย้ำชัดว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี เพียงแต่ว่าผมตัดสินใจลดน้ำหนัก นะครับรู้สึกว่าผมจะเริ่มลดน้ำหนักจริงจังน่าจะประมาณ ตุลาคมนะตุลาคมสองห้าหกเจ็ดก็คือปีที่แล้วลดมาเรื่อยๆครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่าผมจะขอกินข้าว แค่สองมื้อก็คือเช้ากับกลางวัน จะเน้นเป็นอาหารประเภทต้มกับนึ่งเท่านั้น ส่วนช่วงเย็นก็จะไม่กินข้าวแต่กินอย่างอื่น ที่ ไม่ใช่แป้งไม่ใช่น้ำตาลนะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับ ก็ คือมันเกิดจากเราลด ลดน้ำหนักแล้วเราควบคุมควบคุมการกิน แต่ก่อนที่ผมยังไม่ลดผมกินแหลกเหมือนกัน เป็นคนคนหนึ่งที่ติดหวาน ชอบกินของมัน นะครับของทอดชอบกินหมด นะครับน้ำอะไรหวานๆกินหมดนะครับ ช่วงสมัยก่อนนะนะ คือผมก็ตัดสินใจอยู่นานนะครับ ทุกคนไม่ใช่ว่าผมไม่ตัดสินใจนะ นะครับ แต่ก่อนน่ะ ตอนที่ผมอ้วนน่ะ ก็มี เอฟ ซี ทักมาว่าให้แมงกาบี้ลดหุ่นนะ อ่า หน้าตาก็จะได้ดูดีขึ้น สุขภาพก็จะดีขึ้น แต่ช่วงนั้นผมติดกิน นะครับ ผมติดกินแล้วผมแบบมันมันลดไม่ได้ ความอยาก ความอยากของเราเนี่ย มันทำให้แบบ ลดยาก เราเคยกินอาหารแบบนี้แล้วมันอร่อย เราชอบแบบนี้ อะไรประมาณนี้ทุกคนนะครับ นั่นแหละครับ มันทำให้ผมลดไม่ได้ แต่ผมก็เป็น คนคนหนึ่งนะ ที่แบบว่าเวลา เวลาทำอะไรแล้ว ผมทำจริงจังนะ ก็คือเป็นคนหนึ่งที่พูดจริงทำจริง ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าผมลงมือทำอะไรเนี่ย ผมทำให้สำเร็จนะครับ อ่า อันนี้คือผมไม่ไม่ได้ใช้ยาลดน้ำหนักเลยนะ คุมอาหารล้วนๆนะครับ คุมการกินของเรา นะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะผมมีความรู้ในการ ลดน้ำหนักมาตั้งแต่สมัย ช่วงที่ผมทำงาน นะครับ ช่วงที่ผมทำงานก่อนที่ผมจะมาเป็นยูทูบเบอร์ นะครับ ผมเคยอ้วนครั้งหนึ่งแล้วผมก็ ใช้วิธีนี้ในการลดน้ำหนักแล้วก็ได้ผลจริง นะครับ จริงๆสิ่งที่ผมลดน้ำหนักเนี่ยก็มาจากคุณหมอ นะครับ คุณหมอที่เขาทำคลิปนะครับ ลงใน YouTube แล้วผมไปเจอว่า เอ๊ะ ลดน้ำหนักทำอย่างไร ทำอย่างไรไขมันถึงจะออกจากร่างกายเราอะไรประมาณนี้นะ ตอนแรกผมก็เข้าใจผิดว่าการออกกำลังกาย เยอะๆ ทำให้ เราเนี่ยลดน้ำหนักเร็วๆ ไม่ใช่ นะครับ ไม่ใช่เลย ออกกำลังกายให้เหนื่อย แต่มากินแค่มื้อเดียวก็กลับไปอ้วนเหมือนเดิมนะครับ อ่า เพราะอะไร นะครับ ก็ต้องบอกกับ เอฟ ซี ว่าร่างกายเราน่ะ พลังงานแคลอรี่มันเยอะ แล้วมันกลายเป็นไขมันไง แล้วไม่ใช่ว่าไขมันมันจะละลายได้ในพริบตานะ มันค่อยๆหายไปหายไปแต่ สิ่งที่สำคัญคือการกินครับ อ่า แล้วทุกวันนี้ผมก็กิน กินอาหารให้เป็นยาด้วย นะครับผม ก็คือกินพืชผักเยอะๆ เพราะว่าผักอ่ะมีกากใยไฟเบอร์ ไฟเบอร์เยอะ ผักผลไม้นะครับ กินเนื้อปลา เนื้อปลาจะดี นะครับ เนื้อไก่ก็โอเค สัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม อย่างเช่นพวกหมู พวกวัว หรือชนิดอื่นที่เลี้ยงลูกด้วยนม สัตว์ประเภทนี้เนื้อมันจะย่อยยาก นะครับ อะไรประมาณนี้นี่ก็คือว่า เรากิน อะไรที่มันดีต่อร่างกายเราก็เลือกเอา นะครับ คือคนทุกคนบนโลกใบนี้ อยากกินอะไรก็กินได้หมดแหละ แต่คราวนี้ถ้ากินไปแล้วเกิดโรคต้องรักษา คุณก็ต้องเตรียมเงินไว้รักษาตัวเอง เชื่อไหมครับ ทุกวันนี้ อาหารที่คุณกินอยู่ มันก็ปนเปื้อนด้วยสารพิษทั้งหมดนั่นแหละ อาจจะมากอาจจะน้อยไม่เท่ากันนะครับ อย่างเนื้อสัตว์เนี่ย เขาก็เลี้ยงใช่ไหม เขาก็ขายเนื้อ แน่นอนครับ เขาก็ต้องมีการฉีดยา ผักเหมือนกัน คุณคิดว่าผักปลอดสารพิษเหรอครับ ในตามท้องตลาด ในตามห้างต่างๆ ล้วนแต่ใช้ยาทั้งนั้นเลย ผักปลอดสารพิษ ถ้าคุณคิดว่ามั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามันปลอดภัย คือผักที่คุณปลูกเองที่คุณไม่ฉีดยาฆ่าแมลงนั่นแหละครับ คือว่าใช่ ใครที่ปลูกผักกินเองอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกครับ อ่า แล้วก็อันนี้ครับ สิ่งใกล้ตัวครับ ข้าว ใช่ พูดไม่ผิดหรอก ข้าว ข้าวที่เรากินนี่แหละ ข้าวสวยนี่แหละ หรือข้าวเหนียวก็ได้ คนที่ปลูกข้าวยังไงเขาก็ใช้สารเคมี พอเก็บเกี่ยวเอามาสีปุ๊บ เขาก็ใช้ยากันมอดใช่ไหม ที่เขาแพ็คเป็นข้าวสารขายก็ใส่ยากันมอดอีก เนี่ยทุกคน คือเราเนี่ยได้รับสารที่มันอันตรายต่อร่างกายมาสะสมเรื่อยๆสะสมเรื่อยๆจนเป็นโรคต่างๆนะครับ สังเกตนะครับว่าคนที่กินเนื้อสัตว์เยอะๆมักจะป่วยเร็ว ก็อย่างที่ผมบอกว่า เนื้อสัตว์ที่มันเป็นเนื้อสัตว์ที่ไขมันเยอะๆเช่นหมู ใครที่ชอบกินหมูเยอะๆหรือกินของดิบ พวกเอ่ออาหารดิบๆต่างๆเนี่ย มันไม่ดีต่อร่างกายนะทุกคนเนาะนะครับ คลิปนี้แมงกะบี้ก็เลยมาพูดถึงวิธีการเลือกกินอาหาร แล้วก็มาตอบ เอฟ ซี ว่าทำไมนะครับผมถึงผอมเร็วก็เพราะว่านี่แหละครับ เพราะว่าผมคุมอาหารการกิน ส่วนการออกกำลังกายผมไม่ได้ออกกำลังกาย แต่คราวนี้คือผมทำงานเดินไปเดินมาคือเราเทคนิคผมคือเดินให้เยอะที่สุด ไม่ว่าทำอะไรก็ช่างเดินให้เยอะที่สุด การเดินมันทำให้สวดทรงของเราสมส่วน จริงๆนะนะครับ อย่างใกล้ๆอย่างเงี้ยเราเดินเลยครับ อย่าไปขี่มอไซค์อย่างเดียวครับ มันต้องเดินครับคนเรานะนะครับ ใกล้ๆแค่นี้ต้องเดินนะครับ หรือจักรยานก็ได้ จักรยานก็ทำให้เราได้ออกกำลังกายนะครับ ก็เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ เอฟ ซี ดูแบบอย่างผมก็ได้ ถ้าถามว่าผมจะกลับไปอ้วนจะไปกินเหมือนเดิมไหมไม่แล้วครับ ผมพอแล้ว ผมเคยกินของอร่อยมามากแล้ว ถ้าอันไหนไม่เคยกินก็จะไม่กินแล้ว เพราะว่าเรารู้แล้วนะครับ ต่อไปนี้คือผมอยู่ใน ประเภทคนรักเพื่อคนรักษาสุขภาพ ผมไม่ได้กลับไปเป็นเหมือนเดิมแล้วเพราะว่าผมจะขอ รักษาหุ่นอย่างนี้ตลอดไป ตลอดชีวิต นะครับทุกวันนี้แทบจะเป็นมังสวิรัติแล้วนะ เนื้อสัตว์ไม่ค่อยได้กินนะครับ ถ้ากินก็ส่วนมากก็จะเป็นเนื้อปลาเนื้อไก่นะครับเนื้อหมูก็นานๆจะมีทีเนื้อวัวไม่ได้กินเลยเพราะบ้านผมไม่นิยมเนื้อวัว นะครับภาคกลางไม่ไม่นิยมเนื้อวัวนะ นะครับเพราะเป็นสัตว์ใหญ่ ก็ตามนี้นะทุกคนนะแมงกาบี้ไม่ได้ป่วยเป็นโรคอะไรที่ผมผอมลงเยอะมากเพราะว่าผลลดลดน้ำหนัก เท่านั้นเอง ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามารับฟังคลิปของแมงกาบี้นะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ